ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เวลาที่ได้ยินข่าวว่าแบงก์ชาติจะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย บางท่านอาจสงสัยว่าดอกเบี้ยนโยบายคืออะไร ทำไมต้องปรับขึ้น และการปรับขึ้นนี้จะส่งผลกระทบกับใคร และทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง รายการ Money Buddy ขอเชิญติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือที่เรียกว่าดอกเบี้ยอ้างอิง กำหนดโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ เป็นอัตราดอกเบี้ยสำคัญที่จะส่งผลกับอัตราดอกเบี้ยอื่นๆในระบบเศรษฐกิจ โดยอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นอัตราอ้างอิงที่ธนาคารกลางใช้จ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารพาณิชย์ที่เอาเงินมาฝาก หรือเป็นอัตราที่ธนาคารกลางเรียกเก็บดอกเบี้ยจากธนาคารพาณิชย์ที่มากู้เงิน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลกับอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์คิดกับลูกค้าที่เป็นผู้กู้หรือผู้ฝากเงินต่อไป ทั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติกำหนดให้อัตราดอกเบี้ยธุรกรรมซื้อคืนพันธบัตรแบบทวิภาคีระยะหนึ่งวัน เป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งปกติแล้วธนาคารพาณิชย์จะปรับขึ้นหรือลดอัตราดอกเบี้ยโดยอ้างอิงจากอัตราดอกเบี้ยนโยบาย กล่าวคือ เมื่อใดก็ตามที่แบงก์ชาติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ธนาคารพาณิชย์จะลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ตาม และจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ เมื่อแบงก์ชาติมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อย่างไรก็ตามธนาคารพาณิชย์เองก็ไม่ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ตามการปรับของอัตราดอกเบี้ยนโยบายทุกครั้งเสมอไป และยังมีอีกหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ ตัวอย่างเช่น ความต้องการเงินกู้ ปริมาณเงินฝาก และอัตราเงินเฟ้อเป็นต้น ปัจจุบันในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเกิดภาวะเงินเฟ้อสูง เนื่องจากราคาน้ำมันและอาหารที่พุ่งสูงขึ้นทั่วโลก ทำให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติของหลายประเทศ จึงจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อให้คนใช้จ่ายน้อยลง และหันมาออมเงินมากขึ้น หรือลดโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ เพื่อลดความร้อนแรงของภาวะเงินเฟ้อ ดังนั้นหากแบงก์ชาติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลกระทบดังนี้ หนึ่ง ส่งผลต่อดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ ด้านอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะเป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบไปในทิศทางเดียวกัน เพราะหากมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย พันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้ไทยที่ออกใหม่จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น จึงอาจส่งผลให้พันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้ไทยชุดเดิมที่มีอายุคงเหลืออยู่ มีมูลค่าลดลงได้ เนื่องจากนักลงทุนต้องการขายพันธบัตรหรือตราสารหนี้ชุดเดิม เพื่อนำเงินไปลงทุนตราสารหนี้ชุดใหม่ที่ได้ดอกเบี้ยมากกว่า นอกจากนี้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากด้วยเช่นกัน ดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยจึงเป็นการกระตุ้นให้คนหันมาออมเงินมากขึ้น เพื่อลดการหมุนเวียนของเงินในระบบ หรือช่วยลดภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง ส่วนด้านสินเชื่อต่างๆของธนาคารพาณิชย์ หากคุณต้องการที่จะกู้เงินเพื่อที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือแม้แต่การขอสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆ ถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ดอกเบี้ยของสินเชื่อต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งจะทำให้เราต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่แพงขึ้น หากรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยนั้นเป็นรูปแบบอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารพาณิชย์เรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อยชั้นดี หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ที่ย่อมาจาก Minimum Retail Rate ซึ่งมักใช้กับสินเชื่อส่วนบุคคล หรือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้มีภาระดอกเบี้ยจ่ายมากขึ้น และลดแรงจูงใจต่อการกู้เงินลดลง สอง ส่งผลต่อผู้ประกอบการและนักลงทุน หากคุณเป็นผู้ประกอบการที่กำลังมองหาเงินทุนสำหรับขยายกิจการหรือลงทุนเพิ่มเติม อาจต้องชะลอการลงทุนออกไป เพราะในช่วงที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ดอกเบี้ยเงินกู้จะสูงขึ้น ส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น รายได้และกำไรลดลง สำหรับนักลงทุนโดยปกติในทางทฤษฎี เมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นในตลาดจะลดลง เพราะเมื่อต้นทุนการกู้ยืมเพื่อการลงทุนของบริษัทต่างๆเพิ่มสูงขึ้น จะทำให้กำไรของบริษัทลดลง และส่งผลให้บริษัทถูกประเมินราคาหุ้นที่แท้จริงลดลงตามไปด้วย นักลงทุนอาจจะแบ่งเงินลงทุนหรือเทขายหุ้นออกมาบางส่วน เพื่อนำเงินไปลงทุนให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่า หรือเข้าลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า หุ้นจึงมีความน่าสนใจลดลง ทำให้ราคาหุ้นในตลาดปรับลดลงได้ มาถึงตรงนี้พอจะเข้าใจและเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า เมื่อแบงก์ชาติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วจะส่งผลกระทบกับใครอย่างไรบ้าง หากพอเข้าใจและลองนำไปปรับใช้ในสภาวะที่ดอกเบี้ยปรับเพิ่ม เงินเฟ้อและค่าครองชีพสูงขึ้น อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้เริ่มสำรวจและวางแผนการเงินของตัวเองได้อีกด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ